ครับผม ผมขอโทษครับ
เสียงครวญจากปากพรานเปรมชัยเจ้าสัวคนดังหลังศาลสั่งจำคุก สิบหก เดือนไม่รอลงอาญาในคดีอาวุธปืนสนับสนุนล่าและมีซากไก่ฟ้าหลังเทาแต่รอดในคดีล่าเสือดำพร้อมเปิดสถิติคดีล่าสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดขึ้น ห้าร้อยหกสิบห้า คดียึดสัตว์ป่าได้มากถึง เจ็ดพัน ตัว สองนายแพทย์ยงสั่งซื้อยาลดความอ้วนเบี้ยวให้ปากคำกับตำรวจอ้างป่วยและติดรักษาคนไข้จึงโทรขอเลื่อนตำรวจเตรียมออกหมายเรียกครั้งที่สองหากยังไม่มาลุยขอหมายจับทันทีพร้อมสาวลึกข้อมูลตัวยาที่นำออกไปจากระบบขายต่อให้กับลูกค้า กระสุนเงินปลิวว่อนหลายจังหวัดช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมพรรคประชาธิปัตย์แฉมีพรรคการเมืองดังใช้เงินซื้อเสียงจ่ายหนักหัวละพันเดินซื้อเลขบัตรประชาชนกันโจ่งครึ่มไม่เกรงกลัวกฎหมายเตรียมรวบรวมหลักฐานจี้กกต.ให้จัดการขั้นเด็ดขาด ศึกช้างชนช้างเจาะสนามเลือกตั้งสุพรรณบุรีเขตสามมวยถูกคู่เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินลูกหลานมังกรแตกขั้วจากคนเคยรักกลายเป็นคู่แข่งจองชัยเที่ยงธรรมสวมสีเสื้อภูมิใจไทยเบอร์สามลงเผชิญหน้ากับประภัสโพธสุทนจากชาติไทยพัฒนาเบอร์สิบเอ็ด ติดตามความคืบหน้าได้ที่นี่กับตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์และสรัญพัฒน์ตั้งไพศาลธนกุลในนิวข่าวค่ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนิวข่าวค่ำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับติดตามข่าวกับเราเช่นเคยครับผมแชมป์สรัญพัฒน์ตั้งไพศาลธนกุลครับ
ดิฉันนุ่นตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ค่ะวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะไม่ใช่สิตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
ในไลน์นี่ส่งรูปกันเลยนะคะบอกว่าพรุ่งนี้จับตาคดีเสือดำ
ใช่
ส่งกันทั่วเลยเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนติดตามข่าวนี้เป็นพิเศษ
ใช่ครับตั้งแต่ช่วงเช้าศาลชั้นต้นก็มีการพิพากษาออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณเปรมชัยหรือว่าเจ้าสัวเปรมชัยในคดีฆ่าเสือดำจำคุก สิบหก เดือน
ค่ะ
แล้วก็ต้องชดใช้เป็นเงินให้กับทางกรมอุทยานด้วยทีนี้ประเด็นก็เกิดคำถามขึ้นในโลกโซเชียลแน่นอน
อืม ค่ะ
คือคดีเนี่ยมันคือคดีฆ่าเสือดำแต่ความผิดของคุณเปรมชัยไงมันเป็นการครอบครองซากไก่ฟ้าหลังเทาล่ะ
ใช่ ใช่คือกลายเป็นว่าคุณเปรมชัยเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าไม่ถูกตั้งข้อหาในส่วนของการครอบครองเสือดำแต่ว่าเป็นจำเลยที่สอง
ใช่
สาม สี่เนี่ยโดนแทนแต่ต้องระวังเรื่องของการแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะเข้าข่ายละเมิดศาลได้นะคะคุณผู้ชมคิดเห็นประเด็นใดคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้เนี่ยส่งเข้ามาพูดคุยกันหน่อยผ่าน
ครับ
เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะที่หมายเลข สี่หนึ่ หนึ่ง ห้า ห้า แปด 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 ค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook New ที วี สิบแปด คอมเมนต์เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่ติดตามคดีฆ่าเสือดำ สี่ร้อย กว่าวันตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมาถึงต้นปีนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้แต่ระมัดระวัง
อืม ใช่ค่ะ
คำพูดด้วย
ใช่ค่ะ
เอาแบบว่าให้ safe safe อย่าผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
เราเริ่มต้นกันที่คดีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาออกมาจำคุกเจ้าสัวเปรมชัย สิบหก เดือนจากนั้นช่วงบ่ายทนายความของเจ้าสัวเปรมชัยและพรรคพวกก็ยื่นขอประกันตัวต่อศาลสู้ต่อในชั้นของอุทธรณ์จนถึงที่สุดศาลอนุญาตให้ประกันตัวออกมานะครับระหว่างทางที่คุณเปรมชัยกำลังจะเดินขึ้นรถ
ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกๆที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนักข่าวก็ถามไปว่าอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหมหลังจากรับฟังคำตัดสินของศาลคุณเปรมชัยบอกว่ามีอย่างเดียวที่ผมอยากจะบอกคือผมขอโทษครับไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณเปรมชัยรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นไหมครับ คุณสบายสบายใจมากขึ้นไหมครับคุณเปรมชัย
สบายใจมากขึ้นไหมคะ คุณเปรมชัยคะ
อยากจะพูดอะไรกับสังคมไหมครับ ครับ ครับ มีอะไรที่อยากจะพูดกับสังคมในวันนี้ไหมครับ คุณเปรมชัยครับ
พี่นาทีอยากพูดอะไรไหมคะพี่นาที พี่นาทีอยากพูดอะไรไหมคะ
อย่างเดียว
ครับผม
ค่ะค่ะ
ผมขอโทษครับ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับประโยคสั้นๆผมขอโทษครับหลังจากนั้นก็รีบขึ้นรถยนต์ส่วนตัวขับออกไปจากศาลจังหวัดทองผาภูมิที่กาญจนบุรีทันทีนะครับอีกฝากฝั่งหนึ่งครับหัวหน้าวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งทิศตะวันตกก็เปิดเผยนะครับว่ายอมรับพอใจกับคำตัดสินของศาลเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไปเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทั้งนี้ส่วนจะมีการอุทธรณ์ต่อหรือไม่อย่างไรนั้นเดี๋ยวคงต้องไปปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงก่อนรวมไปถึงอัยการด้วย
ค่ะ
ผมขอใช้คำว่าคำพิพากษาเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีกับกับเสือดำและสัตว์ป่าที่ตายไปวันนี้ผมผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ในส่วน จะ อุทธรณ์ต่อไปหรือยังไงเนี่ยขอไปปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับแล้วก็ ทางท่านอัยการด้วยนะครับผม
อยากจะบอก เรื่องใดกับคนไทยทั้งประเทศไหมครับ เพราะว่ามีหลายคนติดตามคดีนี้อยู่
ก็ ผม ผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย หลายๆคนนะครับหลายๆคนนะครับทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ทุ่มเทนะครับแล้วก็ มีความยึดมั่น ในจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ แล้วก็ วันนี้เราสามารถทวงความยุติธรรมนะครับให้กับ เสือดำที่ตายไปนะครับก็ ขอฝาก ขอ นำเรียนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ติดตามคดีนี้นะครับ ที่หลายๆคนบอกว่ามันจะมีมวยล้มต้นต้มคนดูหรือเปล่าหรือว่า กฎหมายจะเอื้อมมือไปถึงผู้ที่มีอำนาจทางการเงินไหมวันนี้ได้พิสูจน์แล้วครับศาลท่านได้ทำให้กระจ่างแล้วนะครับ
ขณะที่คนข้างๆกันคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรอดีตหัวหน้าชุดพญาเสือนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยศาลอ่านคำพิพากษาออกมาซึ่งผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากกว่าที่ทางคุณชัยวัฒน์คาดการเอาไว้เสียอีกก็อยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าวันนี้ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าถูกทำลายมาเยอะแล้วคำพิพากษาวันนี้ถือเป็นบทเรียนไม่ว่าจะเป็นคดีหมีขอหรือคดีเก่าในอดีตที่มีข้าราชการไปเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์รวมทั้งขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่มีให้เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ผืนป่าทุกท่านฟังเพิ่มเติมจากคุณชัยวัฒน์กันค่ะ
เราได้ ได้ได้ฟังจากศาลศาลท่านได้ไต่สวนแล้วก็ท่านได้อ่านคำพิพากษานะครับเราก็พอใจในระดับที่เราเราก็คาดว่าอาจจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำฝากคนไทยกำลังใจทุกคนกับกระแสการอนุรักษ์เนี่ยวันนี้เราเชื่อว่าทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าถูกทำลายมาเยอะเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็ควรจะหยุดได้แล้วนะครับกระแสการอนุรักษ์วันนี้ก็คงที่จะเป็นบทเรียนไม่ว่าจะเป็นคดีหมีขอแล้วก็คดี ย้อนตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่ ข้าราชการไปล่าสัตว์ป่าแล้วเฉพาะคดีสุดท้ายนี้ก็ถือว่าอยากจะ ให้สังคม รับรู้แล้วก็กำลังใจส่วนหนึ่งที่ส่งให้กับเจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกคนนะครับเราก็น้อมรับตรงนี้แล้วก็ดีใจในในกำลังใจทุกคนที่ให้มานะครับก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับ
พาคุณผู้ชมไปย้อนดูข้อหาที่ทางอัยการสั่งฟ้องนายเปรมชัยกับพรรคพวกกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งหมดหกข้อหาด้วยกันหนึ่งเลยก็คือร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในพื้นที่หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตสองร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตสามร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่รับอนุญาตและร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับห้าร่วมกันซ่อนเร้นช่วยพาเอาไปเสียหรือว่ารับไว้ซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมายและข้อหาสุดท้ายร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นหกข้อหาที่ทางอัยการสั่งฟ้องทีนี้ศาลพิพากษาให้ใครโดนข้อหาไหนไปบ้างนะคะ
อืม
อย่างคุณเปรมชัยกนสูตรจำเลยที่หนึ่งเนี่ยข้อหาแรกเลยคือร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อหานี้จำคุกหกเดือนค่ะต่อมาคือเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคุกแปดเดือน ข้อหาต่อมาคือร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไก่ฟ้าหลังเทาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตคุกสองเดือนดังนั้นรวมแล้วเนี่ยสิบหกเดือนนะคะสำหรับการจำคุกและไม่รอลงอาญา แต่ว่าอีกสองข้อหาเนี่ยยกฟ้อง ยกฟ้องมีข้อหาอะไรบ้าง มีร่วมกันเก็บหาของป่ากับอีกข้อหาหนึ่งที่สังคมเนี่ยค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือมีซากเสือดำไว้ในครอบครองนั่นเอง
ใช่ครับส่วนจำเลยที่สองที่ศาลพิพากษาลงโทษนะครับนั่นก็คือนายยงโดดเครือนะครับข้อหาที่ทางศาลพิพากษาลงมาก็คือมีอาวุธปืนครอบครองจำคุกสามเดือนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตจำคุกหกเดือนและข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองหรือว่าเสือดำจำคุกสี่เดือนนะครับรวมโทษจำคุกทั้งหมดสิบสามเดือนไม่รอลงอาญาแต่ว่าศาลเองมีการยกฟ้องข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและข้อหาร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติครับ
ส่วนจำเลยที่สามคือนางณทีเรียมแสนนะคะถูกในข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกสี่เดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาทโทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาสองปีค่ะและยกฟ้องข้อหาร่วมกันมีปืนร่วมกันพาปืนและร่วมกันพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรค่ะ
ส่วนจำเลยที่สี่นะครับนายธานีทุมมาศคนนี้เนี่ยหนักสุดเลยเพราะว่ารวมโทษจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนไม่รอลงอาญาข้อหาที่ศาลพิพากษาลงมานะครับร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองจำคุกสามเดือนร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำไว้ครอบครองจำคุกสี่เดือนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะจำคุกหกเดือนและข้อหาพยายามล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำคุกสี่เดือนข้อหาล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำคุกอีกหนึ่งปีและข้อหาสุดท้ายข้อหาเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำคุกหนึ่งปีรวมโทษจำคุกทั้งหมดสองปีสิบเจ็ดเดือนไม่รอลงอาญานะครับพร้อมกันนี้ศาลได้มีคำพิพากษาในส่วนของค่าเสียหายทางแพ่งจำเลยที่หนึ่งก็คือเจ้าสัวเปรมชัยและจำเลยที่สี่คือนายธานีทุมมาศ ร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวนสองล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนกว่าจะชำระกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรียบร้อยนะครับก็มูลค่าอยู่ที่ประมาณสองล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ศาลท่านก็พิพากษาไปตามพยานหลักฐานที่มีเนี่ยนะคะขณะเดียวกันโฆษกศาลยุติธรรมคุณสุริยันหงส์วิไลเปิดเผยถึงผลการขอประกันตัวจำเลยแต่ละท่านเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยกรณีของนายเปรมชัยและพวกจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองและจำเลยที่สี่ศาลเนี่ยพิพากษาจำคุกโดยไม่รอลงอาญาก็ยื่นประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์เนี่ยนะคะซึ่งผู้พิพากษาหัวหน้าจังหวัดทองผาภูมิพิจารณาคำร้องประกอบพฤติการแล้วเห็นว่าระหว่างการพิจารณาคดีจำเลยไม่ได้มีพฤติการหลบหนีจึงอนุญาตให้ประกันจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองคนละ สี่แสน บาทส่วนจำเลยที่สี่จำนวน ห้าแสน บาทค่ะก็มีการกำหนดเงื่อนไขด้วยนะคะว่าห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ
ใช่ครับ ล่าสุดเองนะครับทางชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมร่วมกับมูลนิธิสืบนาคเสถียรเชิญร่วมงานเสวนาหนึ่งปีคดีเสือดำกับคำตัดสินที่รอคอยประมวลภาพเหตุการณ์พร้อมกับวิเคราะห์สถานการณ์ภายหลังรับฟังคำพิพากษาคดีประวัติศาสตร์แห่งผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรในวันพรุ่งนี้วันพุธที่
ล่าสุดนะคะ
ยี่สิบ มีนาคมที่ห้องประชุมอิสราอมันตกุลชั้นสามสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะขณะที่ทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกเลยนะคะว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำพิพากษาเพราะนั่นเป็นอำนาจศาลหมดหน้าที่ของตำรวจตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการและอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วอย่างไรก็ตามยอมรับนะว่าโล่งใจกับคำพิพากษาในครั้งนี้เพราะโอกาสที่นายเปรมชัยจะฟ้องกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็เป็นไปได้ยากเพราะศาลพิพากษาว่าผิดจริงส่วนกระแสสังคมที่กดดันมาตลอดนั้นบอกเลยว่าไม่ได้ให้น้ำหนักแต่อย่างไม่ได้ให้น้ำหนักตั้งแต่แรกนะคะก็ถือว่าตำรวจเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วอย่างไรก็ตามความผิดไม่ได้มีแค่นี้
ครับ อืม
นายเปรมชัยและพวกเนี่ยยังผิดอีกหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีครอบครองงาช้างและอาวุธปืนเบื้องต้นเนี่ยตำรวจส่งสำนวนไปแล้วส่วนคดีติดสินบนเจ้าพนักงานจะมีคำพิพากษาออกมาเดือนมิถุนายนส่วนใครก็ตามที่ออกมาโพสต์วิจารณ์การทำงานหลังจากนี้หากไม่เกินเลยก็คงไม่ติดใจแต่หากเกินไปหน่อยก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ด้วยค่ะ
ครับ อืมรักษาสิทธิ์ในที่นี้ก็น่าจะอาจจะต้องดำเนินคดีเพิ่มเติม
ค่ะ
ถ้าใครไปละเมิดอำนาจศาลแล้วก็พูดถึงการทำงานของตำรวจในทางที่ไม่ชอบเนี่ยนะครับอีกมุมหนึ่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับคุณธัญญาเนติธรรมกุลบอกว่ารู้สึกค่อนข้างที่จะพอใจกับคำตัดสินในระดับหนึ่งเพราะมองว่าฐานความผิดเนี่ยมันน่าจะมีโทษจำคุกมากกว่านี้แต่มั่นใจว่าหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอต่อสู้คดีนะครับหลังจากที่เจ้าสัวเปรมชัยยื่นอุทธรณ์แต่หากมีข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมที่จะเอาผิดก็จะยื่นเพิ่มเติมต่อศาลเพื่อใช้เป็นหลักฐานต่อไปพร้อมขอบคุณศาลที่ตัดสินเกี่ยวกับคดีสัตว์ป่าเพื่อใช้เป็นมาตรฐานในอนาคตเพื่อให้สังคมเห็นว่าภาครัฐไม่ได้ละเลยหรือว่าดำเนินคดีเอาผิดแบบเลือกปฏิบัตินั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์นะคะท่านได้เปิดเผยหลังจากมีคำพิพากษาคดีเสือดำออกมาแล้วท่านรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ทางกระทรวงดำเนินการอย่างเต็มที่มาตลอดตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามเรื่องนี้เพื่อ backup ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาจะ ได้ทำงานโดยที่ไม่เหงานะคะนั่นใช้คำแบบนี้เลยแต่เมื่อคดีไปถึงศาลก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมท่านบอกว่าในฐานะรัฐมนตรีก็คงจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้และผลตัดสินคดีที่ออกมาถือเป็นบทเรียนที่ดีแก่สังคมไทยว่ากฎหมายประเทศไทยนั้นเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีการเลือกปฏิบัติค่ะ
ครับ ใช่ครับคือคดีนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องปีที่แล้วช่วงต้นปีคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าอำนาจของเงินจะสามารถ
อืม ค่ะ
ทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่เที่ยงธรรมได้ไหมจนถึงที่สุดมีคำตัดสินออกมาก็ชัดเจนนะครับว่าเงินไม่สามารถที่จะ
อืม
คนที่ผิดเนี่ยก็ต้องรับโทษไป
ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อ
อืม
เพราะว่าทางคุณเปรมชัยและจำเลยที่เหลือเองเนี่ยก็มีการเหมือนกับว่ายื่นที่จะอุทธรณ์ก็คือคงจะต้องมีการสู้กันต่อไปนะคะ
ใช่ครับคดีนี้นะครับโลกออนไลน์เองก็กระหน่ำเหมือนเดิมติดแฮชแท็กเสือดำนะครับถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแฮชแท็กเสือดำเนี่ยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าล่าสุดวันนี้หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาออกมาก็ทำให้แฮชแท็กเสือดำติดอันดับหนึ่งบนเทรนด์ Twitter อีกครั้งหลังจากที่เคยขึ้นครองอันดับหนึ่งมาแล้วเมื่อปีก่อนนะครับก็ทำให้ทุกคนที่ติดตามข่าวรู้สึกสบายใจในระดับหนึ่งแต่ทางเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนเองก็โพสต์ข้อความนะครับว่านี่เนี่ยเป็นเพียงแค่ผลการตัดสินของศาลชั้นต้น
ค่ะ อืม
คือยังมีโอกาสสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์อย่างแน่นอนแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าเจ้าสัวเปรมชัยคงไม่ได้นอนคุกวันนี้หรอกเดี๋ยวก็คงมีการประกันตัวซึ่งท้ายที่สุดก็มีการประกันตัวออกมาจริงๆเอาเป็นว่าติดตามกันต่อเกี่ยวกับคดีนี้ยังไม่ได้จบแค่ศาลชั้นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าสังคมเนี่ยอาจจะยังมีคำถามสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันไปติดขัดตรงไหนทำไมคุณเปรมชัยถึงไม่โดนคดีครอบครองเสือดำล่ะอย่างนั้นเนี่ยเพื่อความกระจ่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะไปพูดคุยสอบถามจากทางคุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกอัยการสูงสุดตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ที่เกิดคำถามเลยก็คือว่าทำไมคุณเปรมชัยเนี่ยเป็นคนเดียวนะคะที่ไม่โดนในเรื่องของการร่วมร่วมกันมีซากเสือดำไว้ในครอบครองนะคะอะไรเป็นเหตุผลที่กลายเป็นว่าจำเลยที่สอง สาม สี่เนี่ยไปโดนข้อหานั้นแต่ว่าคุณเปรมชัยไม่โดนค่ะ
ครับ เอ่อในในส่วนนี้นะครับ ทาง อัยการที่เป็นคณะทำงานเนี่ยนะครับ วันนี้ก็คงจะไปดำเนินการขอคัดคำพิพากษานะครับ เพื่อจะมาดูคำพิพากษาโดยละเอียดนะครับ แล้วก็กระบวนการต่อไปในคดีนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนสำนักงานอัยการเนี่ยคณะทำงานก็คงจะไปดำเนินการครับ คัดสำนวนมาศึกษาโดยละเอียดว่า สิ่งที่ศาลท่านได้มีคำพิพากษาในวันนี้นะครับ คณะทำงานเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร แล้วจะยื่นอุทธรณ์ต่อไปหรือไม่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูคำพิพากษาโดยละเอียดก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็คงฟังคำพิพากษาโดยโดยย่อนะครับ ในส่วนรายละเอียดเนี่ยเรายังยังไม่ได้มานะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วถ้าเบื้องต้นเอาตามที่อัยการเคยคุยกันไว้หรือว่าคิดกันไว้คุณเปรมชัยน่าจะมีส่วนผิดเกี่ยวกับการครอบครองซากเสือดำหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่อัยการยื่นฟ้องเนี่ยเราก็ฟ้องข้อหาว่าร่วมกันล่าสัตว์ป่านะครับเป็นข้อหาหลัก นะแต่ในตอนนี้คำพิพากษาออกมาว่าสนับสนุนนะครับเป็นผู้สนับสนุนล่าสัตว์ป่าเนี่ยเราก็คงจะขอขอดูคำพิพากษาโดยละเอียดก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ถามท่านอัยการสมเจตอำนวยสวัสดิ์ที่เป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับท่านก็ให้ความเห็นในในเรื่องนี้ว่าก็คงจะขอดูคำพิพากษาโดยละเอียดก่อนนะครับ
ครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงขั้นตอนหลังจากนี้ครับทางอัยการเองทางทีมของฝั่งอุทยานเองจะทำงานยังไงกันต่อไปครับ
ครับ ก็ทางทางอัยการก็คงจะดำเนินการอย่างที่เรียนนะครับว่าคัดคำพิพากษามาดูโดยละเอียดมาศึกษาโดยละเอียดนะครับ
ครับ
ว่าพยานหลักฐานที่ทำไปเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเราเห็นเห็นด้วยหรือไม่ที่ศาลท่านได้วินิจฉัยนะครับ ว่า ลงโทษเป็นผู้สนับสนุนแต่ไม่ได้ลงโทษฐานร่วมกันล่าเนี่ยนะครับก็คงจะมาขอเก็บรายละเอียดในทุกทุก ทุกเรื่องที่เราได้ทำดำเนินคดีไป นะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วคณะทำงานก็คงจะร่วมกันพิจารณาครับ แล้วก็คงจะ
อืม
มี นำเรียนผู้บัญชาเพื่อเพื่อพิจารณาต่อไปว่าจะอุทธรณ์หรือไม่นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอัยการเองก็คงจะต้องไปตรวจสอบในรายละเอียดก่อนเพื่อจะกำหนดแนวทางต่อสู้ว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อหรือไม่อย่างไรถูกต้องไหมคะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้อยากฝากอะไรกับสังคมที่กำลังเสพสื่ออยู่แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ผ่านในโซเชียลมีเดียบ้างคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควรสำหรับกรณีที่คุณเปรมชัยไม่ถูกดำเนินคดีครอบครองเสือดำอะค่ะ
ครับ ก็ในช่วงแรกเนี่ยนะครับโซเชียลก็ส่วนหนึ่งก็เอามาขึ้นภาพแล้วก็บอกว่าอัยการสั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอัยการสั่งฟ้องนะครับก็อยากเรียนให้ทราบว่า อัยการสั่งฟ้องเพราะฉะนั้นโซเชียลทั้งหลายนะครับได้โปรดดูความจริงโดยละเอียดนะฮะ ดูความจริงโดยละเอียดเพราะว่าในช่วงแรกที่เราดำเนินคดีนี้ลองพิจารณาดูนะครับว่าคดีนี้เราดำเนินการอย่างรวดเร็วและไม่เลือกปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติดำเนินการอย่างรวดเร็วก็อยากให้โซเชียลช่วยดูข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วน
ครับ
ก่อนที่จะนำมาโพสต์มาวิจารณ์หรือมาตำหนิ นะจนถึงว่ากล่าวกันอย่างรุนแรงผมว่าจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยถูกบิดเบือนไปจากความจริงเพราะว่าโซเชียลบางรายเนี่ยเอาแค่เรื่องครึ่งเดียวมา
ค่ะ
มาพูดก็คือในห้าข้อหาที่อัยการสั่งไม่ฟ้องแต่เวลาอัยการสั่งฟ้องหกข้อหาเนี่ยไม่มีการนำมา
อื
เอ่อมาโพสต์มาแชร์
ครับ
มค่ะ
กันในโซเชียลแต่ก็ไปกล่าวหาเรื่องว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องทั้งที่วันนี้ศาลก็ได้พิพากษาแล้วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ย
ค่ะ
อัยการคณะทำงานเนี่ยก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ยังไงก็ขอฝากครับคดีนี้เป็นตัวอย่างว่า ไม่ว่า ผู้กระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการเข้าไป ล่าสัตว์ป่าจะเป็นใครนะครับสำนักสุดก็พร้อมครับที่จะรักษากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้นะครับให้เป็นมรดกกับคนไทยทั้งหลายสืบไปนะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ ท่านรองโฆษกสละเวลามาร่วมรายการนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะคะ รองโฆษกอัยการสูงสุด เอาเป็นว่าตอนนี้อัยการเนี่ยยังทำงานกันไม่เสร็จขอคัดสำนวนรายละเอียดคำพิพากษามาก่อน
อืม
ประชุมกันแล้วกำหนดแนวทางกันต่อไปว่ามีความชัดเจนอะไรต้องเพิ่มเติมไหม
ครับ
มีอะไรจะอุทธรณ์หรือไม่ค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อนะฮะสำหรับคดีเสือดำทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถิติกันหน่อยครับเขาเก็บสถิติเกี่ยวกับคดีล่าสัตว์ป่าถ้าย้อนกลับไปดูปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่ามีคดีเกิดขึ้นเนี่ยห้าร้อยหกสิบห้า คดี
ค่ะ
ยึดซากสัตว์ป่าได้มากถึง เจ็ดพัน ตัวด้วยกันเป็นสถิติที่เกี่ยวข้องกับความผิดพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สามสิบห้า นะครับของทางกรมอุทยานแห่งชาติในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมตุลาคมปี หกสิบ จนถึง สามสิบ กันยายนปี หกสิบเอ็ด มีคดีที่เกี่ยวกับสัตว์ป่าทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้า คดีเป็นซาก สัตว์ป่าและซากสัตว์ป่าที่ตรวจยึดได้แบ่งเป็นสัตว์ป่าที่มีชีวิต เจ็ดพันสามร้อยสิบแปด ตัวซากสัตว์ป่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซาก หากเปรียบเทียบกับปีงบประมาณปี หกสิบ ถือว่ายอดมันสูงกว่าเดิมสะท้อนให้เห็นว่าตลาดมืดยังคงมีความต้องการลักลอบค้าสัตว์ป่าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ร่วมกันบูรณาการสืบสวนขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วถ้าไปดูภาพรวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีคดีที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าเกิดขึ้น สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คดี
ค่ะ
มีคนทำความผิด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ตรวจยึดสัตว์ป่าของกลางได้ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า ตัวนะครับ แล้วก็ยึดซากสัตว์ป่าของกลางได้อีก หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ซาก รวมน้ำหนักของซากสัตว์ป่า สามหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลกรัม
อืม
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องของตลาดมืดเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่นะที่จะครอบครองสัตว์ป่า
อืม
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่จริงๆเนี่ยทุกคนก็รักชีวิตหมดอะนะคะ
ครับ
ก็ต้องช่วยกันด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยตัวเลขของการมีชีวิตของสัตว์ป่ามันก็จะน้อยลงไปทุกทีสมดุลธรรมชาติมันก็จะเปลี่ยนไป
ใช่
เอาล่ะวันนี้มีความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นน่าสนใจหลายประเด็นติดตามเพิ่มเติมในนิวรอบวันค่ะ
วันนี้ที่ศาลอาญารัชดานางพินผู้เสียหายอายุ สี่สิบสาม ปีพร้อมทนายความนำเอกสารหลักฐานเข้ายื่นฟ้องเจ้าของสถาบันเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านทาวน์อินทาวน์และพรรคพวกรวม สี่ คนเป็นจำเลยข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหลังเข้ารับการศัลยกรรมเสริมความงามยกกระชับใบหน้า สาม จุดและลำคอ สอง จุดพร้อมดูดไขมันใบหน้าเพื่อความอ่อนเยาว์รวมเป็นเงินกว่า สาม แสนหกหมื่น บาทแต่กลับไม่ได้ผลตามที่มีการโฆษณาเอาไว้มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่มีอาการบวมเจ็บคออยู่เป็นระยะซึ่งทางสถาบันเสริมความงามไม่รับผิดชอบหรือเยียวยาใดๆทั้งสิ้นขณะเดียวกันยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนเตรียมยื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาเดียวกันศาลรับคำร้องไว้พิจารณาก่อนจะนัดไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้ง ตำรวจสน.ห้วยขวางจับกุมนายมานัสกองทองนอกอายุ สามสิบเอ็ด ปีและนายธีรวัฒน์กองแก้วอายุ ยี่สิบหก ปีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นหลังก่อเหตุรุมกระทืบนายจำรัดโสมาบุตรลูกหนี้วัย สี่สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสด้านหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาโดยผู้ต้องหาขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมยอมรับว่าร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายจำรัดจริงเนื่องจากผู้เสียหายเป็นหนี้ แปดหมื่น บาทจ่ายดอกเบี้ยมานานกว่า สอง ปีคิดรวมแล้วเป็นเงินประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแต่งวดล่าสุดจ่ายดอกเบี้ยล่าช้าประมาณ สิบเอ็ด วันส่วนนายอิทธิพรเจริญดาวช่วยอายุ สามสิบสอง ปีผู้ต้องหาอีกรายซึ่งเป็นเจ้าหนี้นั้นอยู่ระหว่างการเดินทางจากต่างจังหวัดมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนเนื่องจากต้องรอผลการตรวจจากแพทย์มาพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกครั้ง ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องจับกุมนายอโศกสิงห์อายุ สามสิบเก้า ปีหลังก่อเหตุเข้าไปลักทรัพย์ภายในห้องพักอาจารย์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งได้รับทรัพย์สินเป็นเงินสดจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนางสาวลินสัญชาติจีนอาจารย์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งเข้าแจ้งความว่าถูกคนร้ายขโมยเงินสดที่เก็บไว้ไปจากลิ้นชักโต๊ะทำงานแต่ไม่มีร่องรอยการงัดแงะตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบคนร้ายคือนายอโศกสิงห์ลูกครึ่งไทยอินเดียแต่งกายคล้ายเครื่องแบบรปภ.จากการสอบสวนนายอโศกให้การรับสารภาพว่าวันก่อเหตุขณะปฏิบัติหน้าที่พบว่าภายในห้องพักอาจารย์มีคอมพิวเตอร์เปิดอยู่จึงไขกุญแจเข้าไปเพื่อปิดเครื่องแต่สังเกตเห็นเงินที่อยู่ในลิ้นชักจึงหยิบใส่กระเป๋าออกมาเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป